คุณพระช่วยขอบพระคุณเทพ
Gods,
แห่ง gnome
I should have known that one was too damn stubborn to die.
โอ้โห ใครจะไปเชื่อล่ะว่า จะมีคนแบบนั้นอ่ะเราไม่นึกเลยว่าเขาจะหนีออกไปจนแบบรอดชีวิตได้นึกว่าจะตายซะแล้ว
Here. The Iron Hand gnomes honor their debts.
นี่ครับ นี่คือ สิ่งที่ Iron Hand gnome อย่างพวกเราจะ
With Wulbren gone,
มอบเป็นเกียรติแก่ท่านนะครับ
that
นี่คือหนี้ที่พวก เราจะจ่ายให้กับท่าน
falls to me.
Quick,
เฮ้ย เร็วๆ สิ
we need to find Wulbren.
รีบๆหาวอลเบิร์นเร็วๆเข้า
Now!
You're a lad.
คงไม่ทันแล้วล่ะมั้งหมอนั่นน่ะน่าถูกส่งไปที่
To Moonrise Towers.
Moonrise Tower แล้วหรือเปล่ากัน ล่ะ
We were just slave hands to the cult, but
พวกเรา อ่ะอย่าลืมสิว่าเป็นแค่ทาสนะ
not Wulbren.
ในลัทธิของพวกเนี้ยเพียงแต่ว่า
He knows things.
หมอนั่นน่ะ
Things they want to know too.
เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างนะครับนะ อาจจะบอกว่าผมบ้าก็ได้นะครับ
Fine.
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือวอลเบรนน่ะเหมือนไป
Wulbren's found the formula for rune powder.
เจอสูตรในการทำ rune powder
What?
ฮะ
Aye,
ใช่มันคือสูตรในการระเบิดมหาวิบัติของพวก
the explosive of Gairdor Ironhand's own creation.
Iron Hand พวกเราที่แอบเก็บเอาไว้ครับ
Wristfuls, wiping out armies.
พวกเราเนี่ย
All those old stories.
ไม่อยากจะให้มันไปตกอยู่ในมือของ
Only Wulbren couldn't leave the stories be, so
กองทัพใดก็ตาม แต่ใน ตอนนี้วอลเบิร์ตเนี่ยครับนะ ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองรอดออกมา
he went and bloody found it.
ได้ครับผมนะ
A small supply,
เราไป เจอกันอีกทีหนึ่งก็คือเขาโดนจับตัวไปแล้วอะครับ
tucked away down here with a manuscript when the cult jumped us, so
เขาก็แค่เป็นแค่คน เขียนสมการไม่ใช่หรือไงกันนะ
he burned the damn thing.
ไม่นึกเลย ว่าไอ้พวกลัทธิพวกนี้จะมาไล่
If there's a single copy left, it's sitting in his head.
ล่าพวกเราอะ นั่นเท่ากับ ว่า ถ้าเกิดว่าพวกเขาสามารถก๊อปปี้สิ่งที่อยู่ใน
Those absolutists pull it out and make rune powder, they could flatten the whole of the Sword Coast.
สมองของเขาได้เมื่อไหร่แล้ว ก็แอบสูตเนี่ยก็จะได้อาวุธ มหาปลัยล้างโลกมาเลยครับ นี่กูต้องหยุดยั้งแบบระเบิดนิวเคลียร์แบบทอมครูซเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่ถ้าเปลี่ยนพล็อตแบบว่าจากเกมแบบแฟนตาซีมาเป็นเกมแบบ Mission Impossible เนี่ยกูว่าเราคือสายลับอยากจะช่วยใช่ไหมครับ
You would, wouldn't you?
ใช่ไหม
But not us.
แต่พวกเราคงไม่นะครับนะ
My people can barely stand,
คนของพวกเราเนี่ยก็ เหลือกันแค่นี้ครับ
and we have business back in the city.
พวกเราต้องเอาตัวรอดกันก่อนครับ คือยังไงจะทิ้งเพื่อนอย่างวูวินไว้อย่างนั้น
I knew you lot were foolish, but I didn't know you were cruel.
ได้ยังไงกันน่ะอาจจะฟังดูบ้านะเว้ย แต่
If you knew half as much as you think, my lad,
ถ้า หากว่านายคิดอย่างนั้นแล้วก็ ไม่อยากจะนำฉันแล้ว ก็
Wulbren might have kept you around.
แล้วทำไมนายไม่ไปคนเดียวเองล่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมหาทางไป Moonrise แล้วผมจะไปช่วยเพื่อนคุณระหว่างทางโอเคปะพอใจไหมโอ้โหนี่
Resolve
คุณหาทางแก้ปัญหากับพวกเราทุกอย่างเลยหรือไงกันครับเนี่ย
and your optimism.
สุด ยอดเลย
My people will find somewhere to regroup across the lake,
สำหรับคน ของผมเนี่ยในบาง ครั้งเนี่ยการจะมารวมตัวกันก็คงต้องใช้เวลานะครับนะ
then onto the city.
เหมือนกับเดินข้ามทะเลสาบนั่นแหละ
If you find yourself in Baldur's Gate,
ถ้าหากว่า คุณได้เจอ ตัวเองใน Baldur's Gate แล้วก็มาเจอพวกเราก่อนละกัน
seek us out. We'll raise a glass to Wulbren together.
เดี๋ยวพวกเราจะเลี้ยง ฉลองแล้วก็จะหาทางวางแผนช่วยคุณบาดเจ็บครับ เฮ้ย
A hand?
มีมือ ชื่อเกลครับ
Anyone?
ใครเหรอ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ตกลงเขาจะให้ช่วยหรือว่าเขาอยากจะให้เราเข้าไปนะครับ แต่ดูเหมือนมันจะเชื้อเชิญนะครับนะ แท็กมือนะครับ มึงจะแท็กมือทำไมวะกูถามจริงนั่นใครวะน่ะมีคนอยู่ฝั่งนั้นใช่ไหม
Have clarified?
คือแบบขอช่วยหน่อยสิ
Anyone?
ช่วยกูหน่อย I need a hand นะครับนะ so I lend you hand นะครับนะ <laughs> กูอยากได้คนช่วยกูก็เลยยื่นมือมาขอให้คนช่วยนะครับ มันคือสำนวนอย่างนั้นนะครับ แล้วกูก็มาเล่นมุกในเวลาอย่างนี้นะครับนะ คนดูจะ get ไหมล่ะ ถ้ากูเล่นมุกอย่างนั้นไปนะครับนะ เออใช่ใช่ใช่ดึงดึงดึง โอ้ สวัสดีครับ
Hello.
ผมชื่อเกลนะครับนะ
I'm Gale of Waterdeep.
Waterdeep ครับ
Apologies.
ขอโทษด้วยจริง ๆ นะครับ นะ
Usually better at this.
ที่เราต้องมาเจอกันในสภาพนี้ คืออย่างนี้ครับ
This
ก็ให้พูดก็คือว่ามันมี
parasite?
ปรสิตเนี่ยอยู่ในหัว
Are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers?
เรา แล้ว พวกมัน ก็จะเปลี่ยนเรากลายเป็น Mind Flayer อะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
It's a
Known as ceremorphosis,
คือระยะเวลาในการที่มัน จะเข้าสู่
and let me assure you,
กระบวนการนั้นจริงๆเนี่ย คงใช้เวลา
it is to be avoided.
ซึ่งเราจะพอมีทางเพียงแต่ว่าคุณอ่ะ ใช่หมอหรือเป็นหมอผ่าตัดอะไรอย่างนั้นไหมนะครับนะพอจะมีเข็มเย็บหรือมีด้ายอะไรไหมอ่ะก็เป็นคลินิกเหมือนกันแหละแต่ขอโทษด้วยละกันนะคงไม่มีความสามารถที่จะเอาปรสิตออกไปได้แหละโดยเฉพาะยิ่งนะครับนะคือการที่
Uncannily adroit with a knitting needle.
<laughs> ดึงมันออกมาจากหัวด้วยตัวเองนะครับนะ
Again for offing that drow.
ขอบพระคุณอีก ครั้งนะครับนะที่ช่วยพวก เรานะครับนะ
Only made it here 'cause of you.
จากไอ้ พวกบรรดาเอลมืดพวกนั้นนะครับ
But
นะการที่เรา
I can't stop thinking about the rest of us.
จะมาขนาดนี้ได้นะครับนะแต่ก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะได้พักตอนไหนเนี่
Stuck in Moonrise with a bunch of sadists.
ย เพราะว่ายังมีคนที่ถูกขังอยู่ที่ปราสาทมูนไรส์
Poor bastards.
How you fared?
ไม่ต้อง
Some of my kin have already made it here, safe and sound.
มากอะไรไปกว่านี้แล้ว ล่ะ ด้วยความดีของเจ้าเนี่ยแค่นี้ก็ ถือว่ามากพอได้
It's past time we were back in the city.
ช่วยเหลือพวกเรา ได้ยินเรื่องของ Runepowder มา เรียบร้อยแล้วล่ะก็เข้าใจแล้วสถานการณ์มันเกิด
We're done down here.
อะไรขึ้นนะไม่มีอะไรหลอกเจ้าได้เลยสินะ
Can't believe I'm
We've some scores to settle back in the gate.
เนี่ย รู้หมดเลยนะขี้เสือกซะจริง
No.
เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะกลับไปที่
But the Ironhands owe you a different kind of debt.
Baldur's Gate กันละ ที่แน่ๆเลยก็คือ ไอรอนเฮนเนี่ยยังติดหนี้เจ้าอยู่นะ
Find us and we'll make good. That I promise.
ดังนั้นเราจะจ่ายเจ้าอย่างงามเลยข้าขอให้สัญญาเลย เจ้าผู้นำสันติมาสู่บ้านของพวกเรา ไอ้พวกเอลดำไอ้พวกที่มาทำลายวัฏจักรของพวกเราในที่สุดมันก็ติดตายสักที เจ้าได้ทำให้วัฏจักรของพวกเรากลับคืนมาอีกคราข้าขอตั้งชื่อเจ้าใหม่ว่าคือ Light of Shatter ครับให้ฉายาเราเรียบร้อยนะครับนะเพื่อทำให้อาณาจักรของพวกเรายังคงดำเนินได้ต่อไป เจ้าเนี่ยควรที่จะได้ร้องเพลงร่วมกับพวกเรา ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหนจงรับเพียงสดับรับฟัง